วันนี้นะคะเราได้คน cover หน้าเหมือนพี่บอลมานะคะวันนี้
ใช่
พอดีผมอยากชอบพี่บอลใช่ไหมก็เลย ครับผม
อืมฮัลโหล
นะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ MUT 27 and Anchilee Thailand Thailand ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับช่วง INNER VLOG นะคะ ตอนนี้นะคะ INNER VLOG ของเราก็อยู่ใน EP ที่ 5 แล้ว วันนี้นะคะเราก็จะมามีงานถ่ายแบบว่ามีศิลปินมาด้วยอะทุกคนอยากรู้ใช่ไหมว่าเป็นใคร ไม่บอกหรอก เราก็จะแบบจู่ๆเอาไว้เราให้ถึงเวลาแล้วทุกคนจะรู้เองว่าเป็นใคร แล้วทุกคนจะตะลึง ตอนนี้นะคะแล้วก็ เข้ามาในสตูเรียบร้อยจะมาพบกับพี่ๆนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับคุณครูจูนของเรานะคะ ก็คือแต่งหน้ากันอยู่ทำอะไรกันอยู่
แต่งหน้าตอนนี้กำลังแต่งหน้าเตรียมตัวอยู่นะคะซึ่งทีนี้นะคะเดี๋ยวศิลปินของเราเนี่ยกำลังจะมาแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2 แล้ว
บ่ายสองแล้วนี
เห็นไห่มคนสวยเห็นไหมคนสวยอันเนี้ย
ไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็น เราจะจูๆไว้ก่อนนะว่าเป็นใคร
ใช่ว่าเป็นใครแต่แดนเซอร์ของเราเนี่ย
พร้อมแล้วแดนเซอร์ของเราพร้อมแล้วอ่ะคุณมาบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
คือกำลังพร้อมแล้วพร้อมยัง อ่ะอันยองหน่อยอันยองหน่อย
อ่ะคุณจูนอ่ะ อันยอง
อันยอง
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะแต่งหน้าก่อนแล้วก็มาดูกันว่า เสร็จแล้วแดนเซอร์จะสวยจะปังจะเลิศแค่ไหน
จะเป็นยังไงตอนนี้ก็คือชิวๆเสื้อยืดแบบ
ใช่ดู
เสื้อยืดกางเกงขาสั้นธรรมดาอย่างแบบไม่นี่
โอเคค่ะวุบไปอย่า ตอนนี้นะคะเราก็แต่งหน้ากันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยต่างจากเมื่อกี้ไหมแต่ว่าเมื่อกี้คือเมื่อกี้ผีเลย
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราก็กำลังจะไปซ้อมเต้นกันนะคะระหว่างรอศิลปินของเรานะคะทุกคน
อ่า
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปอะไร ไม่เป็นไร โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปซ้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
อันนี้ตรงกลางนี่คือใครคะ
ใช่ประกันก็จะเป็น
อ๋อไม่บอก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 
ไม่บอกไม่บอก
อ๋อไม่บอกยังไม่
ไม่บอกไม่ บอกใคร
อืมฮัลโหล
เนอะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
แบตหมดยังไงก็ไม่รู้
แบตหมดเลย
A few moments later.
ยังไง
พี่บอลมาแล้ว
อ่ะสรุปเฉลยแล้วเหรอคะ
คือพี่บอลค่ะ
อ๋อ
อีกคนเนี่ยกำลังเดินมานะคะ ยังไม่บอกดีกว่าค่อยดูเฉลยอีกที
พี่วันเข้าข้างในเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ
พี่บอลเชิญยิ้มของเรานั่นเองค่ะ
เป็นครั้งที่สองที่ได้ร่วมงานกันนะคะ
ที่สองใช่ที่เรา ใช่
เพราะว่าเพลงแรกเราก็เต้นกับพี่บอลเหมือนกัน
ที่ได้เจอกับพี่บอล
เพลงอะไรนะ
ใช่ เจ็บใจจังที่รักควายค่ะ
คือจะบอกว่าเพลงนั้นก็กระแสดีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเพลงนี้ยังไงคะจูน
แค่นี้ก็กระแสก็ดังขึ้นไปกว่า
โหดังมากตอนนี้ใน
จริงคือแบบ
ไม่มีใครที่ไม่รู้จัก
TikTok เยอะมาก
ถ่าย TikTok นี้ต้องเจอเพลงนี้
รอดูค่ะรอดู
เฮ้
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
ตกใจ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่บอลเชิญยิ้มแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
เอาหน้าพี่บอลไม่ได้เอาหน้า วันนี้นะคะเราก็มาเต้นเพลง
ต.ล.ก.
ซึ่งวันนี้นะคะเราได้คน cover หน้าเหมือนพี่บอลมานะคะวันนี้
ใช
พอ่ ดีผมอยากชอบพี่บอลใช่ไหมก็เลย ครับผม
อันนี้คือคัดเรื่องมาเป๊ะเลย
คัดเลือกเป๊ะๆเลย
ส่วนสูงก็คือ
เธอโดดเรียนมาปะเนี่ย ฮะเธอโดดเรียนมา
ไม่หนูไม่ได้โดนเรียนหนูขออนุญาตคุณครูมาแล้ว
โดดเรียน
นะก็เลยกลับวันนี้อยู่ที่อินเนอร์นะครับสตูดิโอกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวเราไปรอดูตอนซ้อมกันดีกว่า แล้วก็รอพี่โชคเฮ้ยเราเฉลยไปยังเฉลยไปแล้วว่าเป็นพี่โชค
พี่โชค เฉลยไปแล้ว โอเคเฉลยไปแล้วนะคะ
โอเคค่ะเราไปดูตอนซ้อมกันดีกว่าจะเป็นยังไง
พี่ชอบไปดูน้องเต้นป่ะ
พี่ก็คือพี่โชครถแห่ของเรานั่นเองนะคะทุกคน
ม .3 สูงก่อนสูงก่อนเด็กในมหาลัย
ใช่เดี๋ยววันนี้เขาจะมาร่วมจอยกับเราแล้วก็พี่บอลด้วยนะคะซึ่งวันนี้ไม่ได้มาแค่คนเดียว
อ๋ออันนั้นสูง
จะซ้อมแล้วค่ะ
ซ้อมซ้อมอะไร blocking เหรอ
ต้องรอดู ใช่แบบว่าให้พี่บอลกับพี่โชคดูว่าแบบคิวต้องเข้ามาตอนไหนอะไรอย่างงี้ใช่
โอเค
เข้ามาท่อนฮุกเลยนะ
ใช่จ้ะ แล้วก็ตรงท่อนที่มาหน้ากระดานเมื่อกี้จ้ะก็คือเดี๋ยวให้พี่โก้แทนพี่บอลกับพี่โชคแล้วเดี๋ยวพี่บอลก็เล่นมือกลอง
เออ
A few moments later.
MUT 27 and Angeli Thailand Thailand
น้ำเงินสวยมากค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาในธีมอะไรกันคะ
รถแข่งค่ะแบบจริงๆหวง
แบบซิ่งซิ่งซิ่งแหวนแหวน ไหนทำท่าซิ่งซิ่งแหวนแหวนของจูนหน่อยค่ะ
เงี้ยเงี้ยเงี้ยอันนี้ตลกอ่ะ
งั้น
เดี๋ยวพี่โชคกับพี่บอลขึ้นมาจะต้องตกใจแน่นอน
ตกใจว่าเอ้ยเมื่อกี้น้องๆยังแบบเฮ้ย
เอ
ทำไมแปลงร่างไวจังอะไรอย่างเงี้ย
อ ช่องเจ็ดต้องเข้าแล้วนะ acting ดีมากอะค่ะ น้องสาวดิฉัน
มาตอนนี้นะคะเราก็เปลี่ยนชุดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะมีทั้งน้ำเงินมีทั้งเขียวไม่เป็นไรค่ะ
เขียว มีส้ม
แล้วก็มีส้มแล้วก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามารอพี่บอลกับพี่โชคเพราะตอนนี้น่าจะแบบพักอยู่ รอดูเลย ชิวๆค่ะ
ชิว
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
<laughs> วันนี้ถ่ายเทคไหนคะ
รอดู จะมีใครผิดเป้า
อ๋อ
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปของเรา ก็บอกเลยค่ะว่ารอบนี้คือปังสนุกแล้วก็แบบมันมากนะคะ
ใช่ ตอนนี้ก็คือทุกคนดูคลิปเบื้องหลังเสร็จแล้วก็คืออย่าลืมไปดูคลิปเบื้องหน้ากันด้วยนะคะว่าจะสนุกแค่ไหน
ใช่แล้ว
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้โตไวๆนะ
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะไว้เจอกัน EP หน้าค่ะบ๊ายบาย
ไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไร โอ้
อุ้ย
โอ้ย
พี่แดนโดนดุ
ไหนอยู่ชั้นไหนเนี่ย โอ้ยทำอะไรอยู่อ่ะ
ผมจอดรถเสร็จเลยก็มา
โอ้ตายแล้ว
รีบขึ้นไป
โอ้ย